เชฟกระทะรั่วนะฮะกลับมาอีกแล้วปกติเนี่ยจะเห็นผมเปิดรายการอยู่ในครัวนะบางทีก็มาอยู่หน้าบ้านมีเตาวันนี้เปิดในลิฟต์แต่เราไม่ได้มาทำอาหารกันในลิฟต์นะฮะเพราะวันนี้ผมอยู่ในลิฟต์บ้านของมาดามตวง มาดามตวงคุยซีนน่ะแต่ต้องบอกเลยว่ามาดามตวงเนี่ยตัวจริงแล้ววันนี้เนี่ยผมมารบกวนมาดามตวงเพราะว่าแกบอกว่าแกจะมีอาหารหนึ่งเมนูเนี่ยที่จะสอนเชฟกระทะรั่วอย่างผมนะฮะก็เดี๋ยวเรามาเรียนกับตัวจริงกันดีกว่าว่าเขาจะทำอะไรยังไงแต่ก็เหมือนเดิมครับผมก็แอบเอาของของผมเนี่ยติดไม้ติดมือมาฝากมาดามเหมือนกันดูซิว่าเมนูของผมกับเมนูมาดามเนี่ยจะไปกันได้ไหมครับผม หวัดดีครับมาดามโอ
โอ้ย โอ้
ยหวัดดีจ้าดีใจมากวนอีกแล้ว
ย มากวนก็ดีนะคะ มากวนบ่อยๆกอดทีอุ้ย
กอดทีกอดทีอื มวันนี้มาในนามเชฟกระทะรั่ว
หนุ่มๆอ้าว
ไม่ได้เป็น Dome Pakorn Lam วันนี้
แล้วไม่หาอะไรอุดเหรอแล้วไม่หาอะไรอุดเหรอ
<laughs> ปล่อยมันรั่วๆไหลๆไปอย่างนี้แหละ
แหมวันนี้นะมาหามาดามทั้งทีนะ
ครับมาดาม มาดาม จ้า
เราก็ต้องเอาเมนูที่เรียกว่าโดมเนี่ยต้องชอบกินแน่ๆแหละ
ครับ
เมนูวันนี้คือข้าวหมกไก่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 เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวตามมาดามมาเลยนะคะว่าเมนูนี้ข้าวหมกไก่อาจจะไปทำที่บ้านก็ได้หรือว่าเอาไปทำขายก็ดีมาดามเปิดสูตรให้หมดเลย
ว้าว จ้ามาดาม เนี่ย วู้ฮู้เยี่ยมเลยโอ้ยนี่สูตรนี้ก็ซื้อกันแพงนะเนี่ยใช่ไหมครับปกติ
ไม่เป็นไรมาดามให้ฟรีถ้าอยู่ช่องโดมนะคะ
มาดามให้ฟรี ว้าวขอบคุณมากครับมาดามมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ วันนี้นะคะข้าวหมกไก่ของเราก็จะมีไก่ที่จะใช้ในข้าวหมกไก่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นส่วนของสะโพกไก่แล้วก็น่องไก่
อืมหมักไก่ก่อน
นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวโดมอย่าพึ่งนะแป๊บนึง
ให้ผมช่วยอะไรบอกนะครับอ๋อนี
โดมโดม่ มาบ้านพี่โดมใส่ถุงก่อนถุงมือ
ต้อง <laughs> ถุงมือครับ
อืม
คุยกับมาดามทีไรนี้ต้อง
เสี่ยวไหม
<laughs> นะฮะแป๊บแป๊บแป๊บตลอดเลย
เครื่องหมักเนื้อไก่ของเรา
โอ้โหเครื่องแน่นมากมาดาม
ความจริงเนี่ยหมักไก่เนี่ยเราควรจะหมักไว้ข้ามคืน
อ๋อถึงจะเข้าเนื้อใช่ไหมครับ
นะคะ ใช่ค่ะ
โอเค
เราก็จะมีตัวนี้ขิงหอมแดงแล้วก็กระเทียมเดี๋ยวเราจะต้องตำก่อน
ครับ หอมแดง โอเค โอเคครับมาผมตำมา อยากจะถามเรื่องขิงนี่นิดนึงว่าขิงต้องใช้ขิงแก่ขิงอ่อนขิงอะไรครับมาดาม
จริงๆค่ะ ถ้าสมมุติว่าขิงที่เราเอามาหมักต่างๆเนี่ยเราจะใช้ขิงแก่เนื่องจากว่าเราต้องการความเผ็ดของเขานะคะแล้วก็กลิ่น
จ้ะ อืม อืมยิ่งแก่ยิ่งแซ่บจ้ะ
แล้วเดี๋ยวเครื่องหมักไก่นอกจากมีขิงกระเทียมหอมนะคะเราก็จะมีโยเกิร์ตแต่วันนี้โยเกิร์ตไม่มาเราใช้นมสด
ครับ
แล้วก็เราจะใส่มะนาวลงไปเพื่อให้มันเป็นเรียกว่าเป็นโยเกิร์ตโดยธรรมชาติตอนนี้นะดูนะ
อ๋อ ครับ อื ม
มันก็จะใสๆนี้ใช่ไหมเป็นนมสดแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็บีบมะนาวลงไป
เทคนิคนี้เหมือนที่เขาทำพวกเต้าหู้ป่ะครับ
ใช่เพราะว่าตัว
ที่เขาเอาน้ำเต้าหู้มาปฏิ
มันก็จะปฏิกิริยา
ปฏิกิริยา
citric acid มันก็จะจับตัวกับนมแลคติกนี่แล้วรู้ไหมว่าอันนี้เนี่ยเราจะเอามาหมักไก่เนื่องจากว่าในไก่ของเราเนี่ยถ้าได้ตัวนมกับมะนาวลงไปเนี่ยเป็นโยเกิร์ตเนี่ยหมักแล้วไก่มันจะนุ่มๆมากๆเลยอ่ะ
อืม ว้าวอันนี้แบบเคล็ดลับเลยแหละนะฮะ
ใช่ เคลียร์ไป
ใส่เลยนะมาดามนะใส่ไก่เลยนะจ๊ะ
อ่ะเราก็ใส่ไป ค่ะ
อ่า
เสร็จแล้วเราก็จะใส่เครื่องเทศผงนี่นะคะ
ครับ
เครื่องเทศที่ขาดไม่ได้ก็คือผงคุรุมา
กุรุมา
อันนี้เนี่ยสามารถที่จะซื้อได้ตามร้านที่ขายเครื่องเทศของอิสลาม
ครับผม
นะคะ
เหมือนแกงกุรุมาอย่างเงี้ยนะฮะใช
ใช่
่
เราก็ใส่ลงไป
โอ้
แล้วก็อันนี้คือขมิ้น
ครับผมขมิ้นครับ
ได้สีได้กลิ่น อันนี้คือพริกไทย
กลิ่นมาแล้ว
อันนี้ยี่หร่า
อ่ายี่หร่าขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ซินนามอน
โอ้
อบเชย
อบเชย
กานพลู
อืม
นะคะ
ครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นผงแซฟรอนหรือหญ้าฝรั่น
เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วเราก็จะใส่ตัว
ครับ
นมที่ผสมมะนาวลงไป
เป็นโยเกิร์ต
เอาละค่ะตอนนี้
เครื่องเทศเราผมขยำเลยนะฮะ
ขยี้ขยำผู้ยี่ผู้ยำได้เลย
ขยี้ขยำปูยี่ปูยำเลยน้องไก่
ความจริงเนี่ย
ครับ
มันเราต้องหมักแบบเนี้ยข้ามคืน
จ้ะ
แต่เนื่องจากน้องมาค้างคืนกับพี่ไม่ได้
<laughs> สงสัยน่าจะโทรศัพท์ดัง <laughs> เมียมาคุม
เพราะว่าเมียมาคุม นอกจากในเครื่องเทศนะคะเดี๋ยวจะใส่ผักชีกับ
ครับ อ๋อ
สะระแหน่สับ
เมื่อกี้ตัวน้ำโยเกิร์ตกับเครื่องปรุงเรายังเยอะๆอยู่ตอนนี้เหมือนมันเริ่มซึมเข้าไปนะครับใช
มันดูดเข้าไปละใช่ อันนี้
่
ผักชีนะคะ เดี๋ยวจะเอาสะระแหน่สับ
จ้ะ สะระแหน่ด้วย
ค่ะ
ไม่มีประโยชน์ให้รู้ไปเนี่ยดูเครื่องเทศกี่ชนิดเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่
เป็นอาหารที่เรียกว่า healthy ด้วยให้พลังงานด้วยอ่ะ
แล้วก็เป็นมื้อเดียว เรียกว่าในหนึ่งมื้อเนี่ย อาหารจานเดียวอยู่จบทุกอย่าง
จบ นะครับ สูตรนี้จริงๆอย่างที่มาดามว่าก็คือใครอยากเอาไปทำขายเนี่ยได้เลย
ได้เลย
สร้างรายได้สร้างอาชีพ
ซึ่งเอาจริงตรงนี้เนี่ย พอพี่ทำแล้ว
อือฮึ
ก็อยากจะนำมาเผยแพร่เพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากมากเกินความสามารถอันนี้สะระแหน่นะคะ
อืมจริง ครับผมซอยละเอียดละเอียดนะครับ
ค่ะ
กับผักชีแล้วก็คลุกเคล้า
คลุกเคล้า
อ่า
เราทำหอมเจียวก่อน ตัวข้าวหมกไก่อะความอร่อยของเขาจะอยู่ด้วยกลิ่นหอมเจียว
อืม ผมสังเกตอาหารที่เป็นในแนวของอิสลามเปอร์เซียเนี่ยเราจะมีหอมเจียวเกือบทุกเมนูเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่
ไก่ทอดหาดใหญ่อ่าก็จะมีหอมเจียว
เขาชอบหอมเจียว
อ่าเขาชอบหอมเจียว
เราจะเอาน้ำมันไปเจียวหอม
ครับ
นะคะ เสร็จแล้วเราจะตักเอาแต่หอมขึ้นมา
หอมขึ้น
แล้วเราจะเอาไก่ไปทอด
โอเคมันก็จะได้อโรมาของไอตัว
ของตัวหอมเจียว
หอมหอมเจียวอยู่ในน้ำมัน
การทอดหอมเจียวให้หอมได้กรอบๆนะคะ
ครับ
เราก็จะเอาตัวหอมเนี่ยใส่ลงไปน้ำมันตั้งแต่น้ำมันยังไม่ร้อน เพราะว่าถ้าน้ำมันร้อนปั๊บเนี่ย
อือฮึ
หอมมันยังไม่ทันกรอบ มันไหม้ซะก่อน
โอเค
แล้วหลังจากที่เราเจียวให้เขากรอบแล้วอะค่ะเราจะต้องแยกเอาตัวหอมที่มันเจียวเสร็จแล้วขึ้นมา
ครับ อ่า
เขาจะได้คงความกรอบอยู่ ถ้าเราปล่อยเขาแช่ในน้ำมันเนี่ย
โอเค
น้ำมันก็จะทำให้เขาหายกรอบ
โอเคครับ
ถ้าสมมติว่าใครอยากเจียวหอมแล้วก็ให้เจียวได้ง่ายๆ ให้มันกรอบจัดๆก็
ครับ
ซอยหอมไว้แล้วก็ผึ่งผึ่งลมไปเลย
อ๋อก็เหมือนกับ
ให้ ความชื้นมันออกเออ
แดดเดียวเขาหน่อย นิดหนึ่งอืม
มันก็จะได้ความกรอบเพิ่มขึ้น ดีไหม
ดีมากวันนี้ก็ถือผมว่ารายการผมเทปนี้ดูจะมีสาระเทคนิคในเชิงของการทำอาหารมากที่สุดเพราะว่ามาถึงผมจะใส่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 อย่างเดียวเลยนะอ๋อเราเข้าใจผิดมาตลอดนะว่าเราจะใส่ตอนมันฟู่เลยแล้วผมก็เอาเตาหลิวคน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 แล้วขึ้น
ขั้นตอน อ๋ออ๋อไม่ได้ วิธีวิธีนั้นก็คือการทอดผัก
อ๋อ
ผักแบบพวกใบอย่างคะน้าซอยอ่ะต้องต้องทอดแบบที่แบบนั้น
ครับ ทอดแบบนั้น อ๋อใบกะเพราใบอะไรอย่างนั้นอ่า
เพราะว่าในคะน้าซอยอ่า เขามีแป้งในส่วนของใบคะน้า
โอ้เหรอครับ
มันมากกว่า
อ๋อ
พวกนี้เพราะว่าในหัวหอมมันมันจะมีความมีน้ำเยอะ
อืม
แล้วก็ซอยไอ้เจียวหอมเนี่ยนะคะ
ครับ
เราอาจจะไม่ต้องใช้ไฟแรงมาก
อ๋อ
ก็คือค่อยๆเจียวไป ค่ะ ตอนนี้นะคะ
เหลืองอร่าม
หอมของเราก็ได้แล้ว
สวยงาม
อาจจะยังไม่เหลืองเต็มที่ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเวลาเราเอาขึ้นต้องเอาขึ้นก่อนที่เขาจะ
เดี๋ยวเขาไปสุกต่อใช่ไหมฮะมาดามอ่า
ใช่ความร้อนจากน้ำมันที่เหลืออยู่เนี่ย มันจะทำให้หอมเนี่ยไปอีกหน่อย
อืมก็จะพอดี
จะพอดี ตอนนี้น้ำมันได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไก่ลงทอด
นี่คือน้ำมันหอมเมื่อกี้
น้ำมันหอมเจียว
อ่าเรามีกลิ่นหอมอยู่ทั่วน้ำมันเลยนะครับอโรมาโอเคครับมาดาม
ค่ะ อันนี้ตักออกหน่อยโอเคอันนี้เราเปิดไฟต่อ
จ้ะ รอน้ำมันไหมครับหรือไม่ต้องรอเหมือนกัน
ก็ อันนี้น้ำมันตะกี้ยังร้อนๆอยู่ค่ะเราก็เอาไก่ลง
โอเคครับ อ่า
นะคะ เราจะใส่ไก่ไปก่อน เราจะทิ้งเขาไว้ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมข้าว
อ่า ผมสังเกตอ่าข้าวหมกไก่เนี่ยเขาจะไม่ทอดให้ไก่มันกรอบมากจนเกินไปใช่ไหมมาดาม
ไก่จะไม่กรอบค่ะ
อ่า
ไก่จะลักษณะนุ่มๆ
นุ่มๆเครื่องเทศหอมมากตอนนี้หอยหวัดบด
แต่ว่าน้ำเนี่ยไม่ต้องทิ้ง
ห้ามทิ้งเด็ดขาด
เพราะว่าเดี๋ยวการหมกไก่นี้เราเราจะไม่ได้ใส่น้ำลงไปในข้าว ข้าวอ่ะ เราจะต้องเอาข้าวอ่ะไปลวก ไปลวกเนื่องจากว่าทำไมต้องลวก
อือฮึ
ข้าวหอมมะลิเราอ่ะถ้าเอามาหมกแบบนี้มันจะมีความเหนียวแต่ว่าข้าวในข้าวหมกไก่
จ้ะ อื ม
ถ้าเราเป็นเปอร์เซีย เราต้องการข้าวบาสมาติที่มันมีความร่วน
อืมที่เขาไม่มีแป้งอยู่ในข้าวใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้น เราจะต้องลวกเอายางของข้าวออก
อ๋อไม่มียางบาสเมติกไม่มียางอันนี้เราลวกเอายางออกมันจะอ๋อที่เรากินข้าวหมกไก่มันร่วนๆเพราะว่าเขาไปลวกก่อน
ใช่ ใช่
ครับ
แล้วเราก็จะเอาข้าวมาลวก
ที่มาดามบอกต้มให้ยางเขาออก
ใช่
ต้มนานไหมจ๊ะ
ประมาณเจ็ดนาทีเพื่ออันที่หนึ่งเราจะล้างยางออกอันที่สองก็คือว่าเดี๋ยวเวลาที่เอาข้าวตัวนี้ลงไปใส่ในไก่ที่เราเตรียมทอดจีจีกระทะเอาไว้
ครับ จ้ะ
ข้าวของเราอ่ะก็จะได้สุกง่ายโดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำอะไรลงไปแล้ว
อ๋อ มีคำถามครับมาดามข้าวนี้ต้องซาวก่อนไหมฮะ
ครับผม ไม่ซาวค่ะเพราะว่า
ไม่ซาวอะไรเลย
มันลงไปในนี้มันก็ล้างน้ำอยู่แล้วค่ะ
โอเค โอเค ครับ
ตอนนี้เราจะเห็นไหมเม็ดข้าวก็ยังไปดูเป็นข้าวดิบ
ครับดูข้าวดิบอยู่ จริงๆวันนี้ผมแอบเอาไอตัว pork chop หมูผมมาด้วย เพราะผมรู้สึกว่าข้าวหมกเนี่ยมันกินกับหมูก็ได้
ได้เลยใช่
ใช่ไหมครับนั่นน่ะ เดี๋ยวผมจะเอาหมูผมมาอุ่นหั่นรอไว้เลยไว้กินข้าวมาดาม
ใช่แล้วเราก็มาโจ้กันเลยนะ
มาโจ้กันเลย เพราะว่าตอนนี้เราถ่ายอยู่เนี่ยก็ประมาณสี่โมงนะฮะ มันเดี๋ยวจะเริ่มหิวกันแล้วล่ะหลังเนี้ยใกล้ดินเนอร์แล้ว
ใกล้ดินเนอร์แล้วใกล้ดินเนอร์
อันนี้ก็ถือว่าได้แล้วใช่ไหมครับ
อ่ะตอนนี้ข้าวเราได้แล้วค่ะพี่
ก็คือตอนนี้เอาข้าวกรองออกมานะฮะจากน้ำ ว้าว
เราก็จะเอาไก่ของเราที่เราเราเตรียมไว้ขึ้นมา
ขึ้น เหมือนเดิม
เปิดไฟต่อเราเราอุ่นไก่อีกแป๊บนึงอุ่นกระทะต่ออีกนิดนึงถ้าสมมุติว่าเรามีกระทะสองอันอ่ะเราก็คงไม่ต้องกลับไปกลับมาเนอะ
อื ม โอเค ข้าวที่เราลวกไว้เมื่อกี้ก็เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไป ครับผม อ๋อ แล้วเอาหมกไว้อย่างเงี้ยจริงๆก็เลยเป็นที่มาของข้าวหมกไก่
หมกไว้อย่างนี้จริงๆ ใช่
โอเค
อันนี้ใส่ลงไปหน่อยก็ได้ค่ะพวกน้ำนิดหน่อยโอเคแล้วเราก็ใส่ตัวลูกกระวาน
กระวาน
แล้วก็ใส่ซินนามอนตอนนี้ปิดฝาก่อน
แล้วก็ โอเค
แล้วก็ใช้เวลาตรงนี้ประมาณอีกสักเจ็ดนาที
มันก็จะเป็นกึ่งแบบข้าวอบอะใช่ไหมครับ
ข้าวอบ
อ่า เป็นข้าวอบ
ความจริงถ้าสมมติว่าใครไม่มีกระทะเทฟลอน
ครับ
สามารถที่จะทำขั้นตอนนี้ในหม้อหุงข้าวเลย
อืมโอเค
แล้วก็กดปุ่มหุงข้าวก็จบแล้ว
ก็ไม่ติดกระทะ
ใช่มาเลยครับตอนนี้เรามาทำน้ำจิ้มน้ำจิ้มของเรานะคะจะประกอบด้วยมีน้ำตาล
น้ำตาล
น้ำส้มสายชู
โอเค
เกลือ
เกลือ
แล้วก็พริกถ้าสมมุติว่าชอบเผ็ดมากกว่านี้ก็ใช้พริกขี้หนูพริก
อืม อ๋อ พริกแดงจินดา
จินดาใช่แต่ว่าถ้าเอาแบบสวยๆก็พริกชี้ฟ้าเสร็จแล้วยังไม่พอนะคะเราจะต้องใส่สะระแหน่ในน้ำจิ้มเขาก็จะมีสะระแหน่
ครับ ครับ
ผักชีนิดนึง
โอเค
โอเค
ปั่นเลยไหมครับ
อันนี้ปิดฝาปั่น
ง่ายมาก
ง่ายมากน้ำจิ้มของเราแค่นี้เสร็จแล้ว
ครับ แต่อันนี้คือสูตรที่มาดามเนี่ยตวงเอาไว้แล้วมาดามตวงตวงเอาไว้แล้ว
เรียบร้อย อร่อยต้องตวง
อร่อยต้องตวง
น้ำจิ้ม
ว้า ว
อืม เปรี้ยว เค็ม หวานพอดี
ครับ เขาต้องเป็นโทนนี้นะใช่
ต้องเป็นโทนนี้เนื่องจากว่าในไก่ของเราเนี่ยมันจะมีพวกเครื่องเทศอะไรเยอะแยะ อันนี้ก็คือไป balance รสชาติ
อืม
ไปเบรกตัดความความกลิ่นแรงของเครื่องเทศหน่อย
อืม
เราจะมาดูว่าไก่สุกหรือยัง
ตอนแรกเราต้องทอดทำไมครับเราทอดต้องการเอาเอา texture
นี่ เพื่อให้ความเกรียม
อ่าเอา texture ของเขา
นี่น่าจะสุกแล้ว
ทอดไม่ได้ทอดให้สุกนะฮะทอดพอให้มันมี texture มีความเกรียมจากนั้นเนี่ยมันสุกด้วยการอบด้วยการหมก
เราจะดูว่าไก่สุกไหม
ครับ
เราก็มาเทส
ผ่าเลยนะครับ
เราเอาของแหลมๆจิ้ม
จิ้มดูข้างในดู
ถ้าสมมุติว่าเลือดมันออกมา น้ำมันออกมาเป็นน้ำเลือด แสดงว่ายังไม่สุก แต่นี่เป็นน้ำเลือดไหมคะ
ไม่เป็นครับสุกแล้ว
แสดงว่าสุกแล้ว สุกกันเถิดเรา
<laughs> เศร้าไปทำไม
เพราะฉะนั้น ใช่ เราก็จะเอาไก่ไว้ตรงนี้
เรียบร้อยโอเค
เอาไก่ออกมาก่อน เราคนให้ทั่วๆ อ่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะใส่อันดมเอาเนยใส่เลยค่ะ
จ้ะ
นั่นแหละ แล้วพี่จะเอาหอมเจียวโรยไปหน่อยนี่นะคะ
อือหือ
หอมเจียว
ครับ
แล้วก็เราจะใส่ผักชีกับสะระแหน่สับไปอีกหน่อยโอเค
ครับ คน
มาคน
อ๋อโอเคเข้าใจมันก็จะโอ้ยิ่งก้นๆนี่ผมว่าน่าจะอร่อย
อืม
เพราะว่ามันแบบมีความแบบเหมือนมีกลิ่นเบิร์นๆกระทะหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ เห็นไหมมันก็เหลืองแล้ว
โอ้เหลืองแล้วครับสวยงามมากเลยฮะ
เห็นไหมคะเอาตรงนี้หน่อยไหนลองชิมตรงนี้เลยก็ได้นะโดม
ไหนชิมสิอืมหอมหอมโอ้ถ้าน้ำจิ้มเข้าไปด้วยนี่พอดีเลยฮะใช่เพราะจริงๆเราก็ต้องทำข้าวเผื่อรสของน้ำจิ้มใช่ไหมครับจะมาจัดมากไปบางทีเจอน้ำจิ้มมันก็เค็ม
พอดี ถูก ถ้าอยากจะได้ก็เกลืออีกนิดนึง
อืม
เอาเกลือไปหน่อย เราเราใส่ไอตัวน้ำมันหอมเจียวลงไปนิดนึง
น้ำมันไปหน่อยนิดนึงถึงบ้านเราจริงๆบ้านเราจะเน้นแต่กระเทียมเจียวเป็นหลักนะหอมเจียวจะน้อย
อืม สังเกตสังเกตเนาะว่าพวกอาหารเปอร์เซียอาหารอิสลามหอมเจียวจะเยอะ
อ่าสวยงามตามท้องเรื่องสวยงามมากกับเมนูข้าวหมกไก่นะครับผม
ข้าวหมกไก่มาแล้วจ้า
โอ้ขอบคุณมาดามมากเลยวันนี้ได้สูตรแล้วก็ต้องขอบคุณแทนแฟนรายการด้วยครับ
ทำแล้วประสบความสำเร็จนะ ถ้าใครขายออนไลน์แล้วขายแล้วโดนขายแล้วอร่อยนะ บอกเลยว่าเป็นสูตรมาดามตวงนะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรีวิวให้ต่อ เราก็จะผลักดันกันไปเพิ่มเพิ่มกันอีกนะ ช่วยช่วยกันนะเวลานี้
สุดยอดมากวันนี้ผมอยากจะเอาหมูของผมเนี่ยมากินกับข้าวหมกมาดามด้วยได้ไหมฮะ
พวกเรา เอาดิอยากกิน
ใช่ฮะเพราะบางทีเราไปกินที่ร้านเนี่ยข้าวหมกหมูจะหากินได้ยากแต่ว่าไอ้ข้าวหมกแบบนี้นี่วันนี้เอา
ค่ะ
pork chop มาฮะมาดาม
Pork chop
pork chop Easy Grill ของผ
โอ้โห
ม นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอยากชิมอยากชิมไก่กับข้าวมาดามก่อนนะได้ไหมครับแล้วเดี๋ยวค่อยเอาหมูมาแจมดีกว่า
กับข้าว ได้ได้
ถึงเวลาที่รอคอยแต่ต้องมีหอมเจียวไหมครับมาดาม
มา ค่ะ อู้ จริงด้วยค่ะ
ใช่ไหมครับ
นี่เห็นไหม
ไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์โอ้โหกรอบมากอ่ะ
โดมเห็นไหมว่ากรอบมากนี่
ใช่นี
ต้องโรยหอมเจียวด้วยนี่
่ แล้วผมเป็นคนถ้าทานข้าวหมกไก่ผมจะชอบชิมข้าวก่อนเลย
อ้าว
ครับ
เอาเลย
งั้นผมมาราดน้ำจิ้มกับข้าวก่อนนะครับ
จัดไปแต่ว่าเดี๋ยวพี่มีข้าวหมกไก่แต่วันนี้พี่อยากกิน pork chop ของน้อง
โอ้ดีเลยครับเดี๋ยวผมตักให้ไหมครับมาดาม
นอกจากเป็นพระเอกในจอนะพระเอกนอกจอนี่คือใช่เลยบอกเลย
ครับ <laughs>
มิน่าล่ะ เมทัลถึงทั้งรักทั้งหลงจริงๆนะ คนอะไรจะมาเสน่ห์เยอะขนาดนี้ฮะ
อร่อยมากแล้วขอจิ้มไปอร่อยมากครับ
อร่อยไหม นี่นี่กิน pork chop จิ้มแจ่ว ต้องให้แจ่วหยดหยดด้วยแบบนี้
Pork chop เราเนี่ยทำรสกลางๆไม่ได้แบบเอียงไปทางไหนคือสามารถเอาไป blend เข้ากับเมนูต่างๆได้อย่างข้าวหมกอย่างเงี้ยก็ยังกินกับ
อืม
pork chop เราได้ถ้าเกิด
มันเข้ากันนะพี่ว่า
อือหือ แต่ไก่มาดามก็อร่อยอ่ะ
pork chop ของน้อง โดมอ่ะ Easy Grill เนี่ยเขามีความกลิ่น
Easy Grill ครับ
smoky
อืม
อันนี้คือ
เราใช้เครื่องเทศแบบสดๆหมดเลยครับแล้วก็เอามาซูวีครับมาดาม
มัน แต่ว่าทำไมมีกลิ่น smoke smoke อ่ะอ๋อเพราะว่าเอามาอบอีกทีนึง burn อีกทีนึง
อาจจะเกิดจากการ burn ใช่ครับ แต่ผมจะเอาซอสอ่าน้ำจิ้มของข้าวหมกไก่เนี่ยมาทานกับหมูดีกว่าผมว่าน่าจะเข้า
อืม
อืม
อร่อย
อร่อย หมูเขามีเกลือพริกไทยอยู่แล้วอะฮะมัน
อืม
seasoning มาแล้วอะ อร่อยจังเลยครับ
เข้ากันได้เลยเนาะ
ครับ
สั่ง ไลน์ แอด
ไลน์ แอดครับ at easy grill นะก็สะกดตรงตัวเลย
อืม
E Z Y G R I L L นะครับหรือใครสะดวกพวก ไลน์ Man พวก Get Food Panda ก็สั่งได้เพราะค่าส่งถูกนะครับ
ราคาเท่าไหร่
อันนี้สามเก้าเก้าครับ
ส่งทั่วไทยได้ไหม
ส่งทั่วไทยได้ก็จะเป็นแบบ frozen ไปในรถแบบห้องแช่เย็นไปเลยไปถึงภายในไม่เกินอ่าสิบสองชั่วโมงวันนี้ขอบคุณมาดามมากเลยไม่ใช่อะไรจะรีบตัดไปเพราะอยากไปกินดีๆอยากจะไปกิน
เอาเลยเอาเลยเอาเลยขอบคุณน้องโดมเช่นเดียวกันนะคะ
ขอบคุณมาดามมากๆเลยนะครับวันนี้มาสอนเมนูข้าวหมกไก่สร้างรายได้แล้วก็เป็นรสชาติที่สุดยอดมากๆเลยขอบคุณครับมาดามครับมีโอกาสเราเจอกันอีกนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่บายครับ
ค่ะ บ๊ายบา ย